สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะครับ สวัสดีครับ ทักทายกันเนาะ โฟกัสได้ไหม นะโอเค สีมันนัวๆเนาะนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ยนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ เป็นวันพฤหัสที่ 11 มิถุนายน 2563 สวัสดีกันนิกาคนงาม สวัสดีจ้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา เฉลยดวงนะครับ เฉลยดวงสักหน่อยนะครับ ก็มีอยู่หลายท่านเนาะ นะครับ มีอยู่หลายคนแล้วก็หลายท่านนะครับ ที่ ผมติดค้างแล้วแต่ต้องเฉลยดวงนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันดีกว่านะครับว่า เฉลยสักหน่อยดีกว่านะครับ ว่าสิ่งที่ทำนายทายทักเรามีอะไร ก็ บอกตรงๆนะ สวัสดีครับทางนิยมดวงครับ น้องสาว น่ารักจัง ขอภาพนี้ได้ไหมน้องไม้ 555 ไม้มันทำภาพสวย น้องสาว ก็ นะก็เป็นเน็ตไอดอลที่ มีชื่อเสียงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีความสามารถในการซ่อมมอเตอร์ไซค์รถด้วยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ออกทีวีหลายช่องนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นการเช็คดวงกันดีกว่านะครับ ว่าผมทิ้งคำถามไว้ที่ไหนบ้าง
ใน3 เดือนนี้จะดูกันอยู่นะครับ
นะครับ ดูว่าผมทิ้งคำถามไว้ที่ไหนบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันดีกว่านะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเนาะทักทายกันนะครับ มีคำถามอะไรก็กดแชร์ไปครับกดแชร์ไปอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ครูภัทรด้วยนะครับเนาะ นะครับกดติดตาม YouTube Channel ครูภัทรด้วยนะครับ ชื่อว่าหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมตกค้างหลายคนเดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ตอบทีละคนก่อนดีกว่านะครับใครเข้ามาก็วางคำถามไว้เลยนะครับ ผมจะพยายามเอาศาสตร์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องน้อยที่สุดนะครับ ประมาณนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ในเชิงของหลักของยิปซีนะครับ เพราะว่าไพ่ยิปซีก็ต้องดูยิปซีสิ ศาสตร์อื่นก็อาจจะเอาเข้ามาผสมเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นเลยนะครับ กับคำถาม ที่เจอนะครับ คำถามที่เจอเอาที่ไหนก่อนดีกว่า เอาที่กระดานดูดวงก่อนดีกว่านะครับคำถามแรกที่เจอนะครับ แชร์แล้วนะคะ อายุ 16 ปีเองนะครับ มีรูปหมาด้วย จริงๆน้องคนนี้ดูดวงผมเกือบทุกวันนะครับ ชื่อว่าน้องการดาชนกบุญปลื้มนะครับ สิ่งที่หนูคิดไว้จะสมหวังภายในเดือนนี้ไหมนะครับ ประเด็นของน้องคือไม่ตั้งคำถามให้ชัดเจนว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้คืออะไร เวลาเราตั้งคำถามเราบอกเลยอยากจะได้อะไรเพราะมันจะได้ทำนายให้ถูกเป้าหมายและความชัดเจน สิ่งที่มองเห็นอัศวินควบ ม้าถือดาบ มันหมายความว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันจะต้องมีคำว่า ความพยายามความผลักดันเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าหวังอะไรแค่ปรารถนาลมๆแล้งๆแล้วไม่ลงมือทำอะไรเลยอาจจะไม่สมหวังก็ได้นะจ๊ะฉะนั้นถึงบอกเลยเวลาอยากจะได้อะไรตั้งคำถามให้มันชัดเจน นะจ๊ะ คนงาม ปลอหมาน่ารักมาก เขามีหมาน่ารัก <laughs> ก็ต้องว่ากันไปนะครับ คือเวลาเช็คดวงกับผมเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าการที่เราตั้งคำถามที่ชัดเจนอะไรที่ชัดเจนขึ้นมาเราจะได้คำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นดูดวงไม่ต้องไปซ้อนเยอะนะฮะคือบางคนเอ้าหมอก็มีหน้าที่ตอบไม่ตำแหน่งของเรือนชะตาของดวงไพ่จะไม่เหมือนกันนะคุณลูกดวงผมจะเล่าสู่กันฟังนะบางคนหวังจะถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ใช่ไหมฮะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่บางคนถ้าบอกสิ่งที่เราต้องการหวังอยากมีอยากได้อยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะรู้เลยว่าระยะตรงเนี้ยอำนาจของไพ่ที่ออกมามันจะบอกเลยว่าน้ำหนักเนี้ย มันควรจะ ระดับไหนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเขาถามว่าหนูจะสอบ วิชานี้ได้ไหมถ้าขึ้นไพ่อัศวินควบม้าถือดาบแปลว่าการทะลุทะลวงการฝ่าฟันความพยายามมันมีโอกาสที่จะสำเร็จถูกไหมล่ะครับคุณลูกดวง ถูกเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ผมถึงบอกเลยครับเช็คดวงกับผมเนี่ยอย่ากักคำถามอยากรู้อะไรถามเลย สิ่งหนึ่งที่ผมไม่แนะนำในการถามหน้าไมค์คืออะไรรู้ไหมฮะสิ่งที่ผมไม่แนะนำในการถามหน้าไมค์คือ ผัวหนูมีเมียน้อยไหม ผัวหนูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะดูดวงหลังไมค์เสียค่าใช้จ่ายนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะเพราะว่าอะไรที่เป็นเซนซิทีฟผมจะค่อนข้างที่จะระมัดระวังแต่คำถามที่ผ่านมาแล้วเช่น คือสามีมีเมียน้อยอยู่แล้วอ่ะอันนี้ผมตอบนะเนี่ยสามีมีเมียน้อยเขาจะกลับมารักหนูหรือเขาจะประคับประคองครอบครัวหนูไหมอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่า อย่างเงี้ยแปลว่า เราสามารถที่จะตอบได้ไงครับคุณลูกดวงเพราะว่ามันผ่านจุดตรงนึงไปแล้ว เอ้าหมอเขาตอบไม่ได้เหรอว่าเขามีไม่มีไม่ใช่ครับมันเซนซิทีฟบางครั้งในกรณีที่เราตอบตรงนี้มันมีโอกาส2อย่าง1ตอบถูก2ตอบผิด ซึ่งมันไม่เป็นผลดีกับคุณลูกดวงเลยนะฮะแล้วไม่เป็นผลดีกับผู้ดูดวงด้วยนะครับแต่ถ้าหลังไมค์อะฮะดูพื้นที่ส่วนตัวดูดวงกันเสียเงินเสียทองค่าใช้จ่ายดูดวงกันเนี่ยถามมาต่อไปอะไรที่ชัดเจนอยู่แล้วไม่กักอยู่แล้วแต่หน้าไมค์แฟนหนูมีชู้ไหมแฟนหนูนอกใจไหมแฟนหนูมีคนอื่นไหมตรงนี้บอกเลยนะครับไปเสียเงินนะครับหลังไมค์นะ39 บาทหรือ หนึ่งคำถามมี 3-4 ประเด็น99 บาทก็ได้ อยากจัดเต็มในเรื่องของความรัก399 บาทไม่ได้แพงมากมายนะคุณจะรู้มันการดูดวงคือการแผนที่ชีวิตนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนาะการดูดวงคือแผนที่ชีวิต เลือกหมอที่ดีๆแล้วก็ดูนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะออมว่าไงจะออมที่รักคะอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับเนาะนะครับครูพัฒน์แนะนำนะครับคนที่เข้ามาก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับ นะครับ นะครับ แล้วมันจะดีนะครับมันจะดีนะครับ นะครับ นะครับไปกดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชนะเดี๋ยวผมตอบทุกคนนะผมตอบช้านิดนึงนะครับน้องออมนะครับจริงๆน้องออมถ้าใส่เรื่องราวมาสักหนึ่งอายุวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีอย่าลืมแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะน้องออมก็จะน่ารักมากขึ้นเลยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะตอบทุกคนนะครับตอบทุกคนเดี๋ยวขออนุญาต ดูหลังไมค์ด้วยแล้วก็สลับงานไปด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็ลองหาสาระดูนะครับดูดวงก็ทั้งทีก็ต้องให้มีประโยชน์นิดนึงนะครับคุณลูกดวงต้องได้ประโยชน์กลับไปด้วยนะได้คำตอบที่คุณลูกดวงต้องการออกไปด้วยนะครับนะการเช็คดวงทั้งทีนะครับไม่ใช่ว่าเราดูดวงเนี่ยเราต้องมีสติแล้วก็มีสิ่งที่เราต้องการถามมันจะต้องเป็นสิ่งที่ สร้างประโยชน์ให้กับเรานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ มาต่อนะครับ คุณออมอายุ34 ปีลัคนาราศีมังกรนะครับคุณออมนะครับอายุ34 ปีลัคนาราศีมังกรคนที่แอบชอบเขาไม่คิดอะไรกับเราใช่ไหมเพราะเขานิ่งใส่เรามาก ใช่ครับ อาจจะมีความรู้สึกเขาอาจจะรู้ว่าเราอาจจะมีความรู้สึกเขาอาจจะรู้ว่าเรามีความรู้สึกที่พึงพอใจเขาอยู่บ้างแต่เขาถือเหรียญคือมีความรู้สึกว่าเขายังต้องการคนที่โดนใจมากกว่าเรานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้กดแชร์ไปด้วยนะครับคุณออมนะอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Channel นะครับมีโอกาสก็มาร่วมทำบุญน้องหมาน้องแมวครูพัฒน์เนาะนะครับประมาณนั้นนะครับ มีคำถามที่2ก็เตรียมคำถามมาได้เลยนะครับตรงนี้หน้าไมค์ตรงนี้ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับแต่ต้องการคำถามที่คมๆชัดๆลึกๆนะครับคุณออมครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ใครเข้ามาก็ ตั้งคำถามให้ชัดเจนนะถามชัดตอบชัดนะครับเป็นผลประโยชน์คุณลูกดวงเองนะครับเป็นผลประโยชน์คุณลูกดวงเองนะครับ เรามาดูกันต่อไปนะครับว่ามีคำถามอะไรที่ ผมจะต้องตอบได้ด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ เรามาดูต่อไปเนาะนะครับ อันนี้ขอเข้าที่นิยมดวงก่อนดีกว่านะครับขออนุญาตเข้าที่นิยมดวงนะครับนิยมดวงนิยมดวงนะครับ เปิดค้างไว้ที่นิยมดวงนิดหนึ่งนะครับคุณออมมีคำถามใหม่ถามแล้วก็ผมก็จะตอบมานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะผมก็ตอบไปนะครับ มาดูตรงนี้หน่อยนะครับ จะรอทำไมคะหาคนดีๆอย่าง ครูพัฒนี่ หนูมีโอกาสเจอคนดีๆค่ะอย่าไปคาดหวังกับคนเก่าเลย <laughs> แหมไอเด็กอายุ16 ปีบอกจะรอแฟนเก่า บอกเลย เราก็บอกตรงๆแหละว่าอย่าไปคาดหวังเลยนะครับประมาณนั้น นะฮะเพราะว่าเรามองดูแล้วว่าเด็กอายุ16 ปีนะครับ คาดหวังแฟนเก่า สังคมไทยมันไม่ยั่งยืนนะฮะ นี่ ไม่ต้องรอนะครับ มาต่อไปนะครับ มาต่อไปนะครับมาต่อนะครับมาดูคำถามนี้นะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ จี๊ดจ๊าดสะกิดใจนะครับนะ กิสน้องกิสนะ Hello let's go ไทยลาวเดี๋ยวครับน่าจะเป็นคนไทยลาวนะ ประมาณนะลูกครึ่งไทยลูกครึ่งลาวนะครับ นะครับ ว้าวเรากดว้าวก่อนนะครับ นะเกิด24 ธันวานะวันอาทิตย์ที่24 ธันวา 38 ปีนะครับ ปีกุลนะครับปีกุลคือหมูน้อยนะครับนะปีกุลคือหมูน้อยนะครับสามีที่อยู่กินนะกินใช้คำพูดว่าผิดนะกินใช้ยอยักษ์เฉยเลยนะครับ มา7 ปีนะครับ8 มกราคม 2535 อายุ 28 ปีผู้หญิงอายุ 25 ผู้ชายอายุ 28 ปีเขาไปคบ อีกคนประมาณ 8 เดือนแล้ว ไม่ได้คิดจะเลิกกับเรา แต่ไม่ได้คิดจะเลิกกับเราแฟนเรายังรักเราหรือเขาจะทิ้งเราไหม King of Swords ผู้ชายถือดาบ ก็รักเราบ้างแทงกั๊กเราบ้างแต่ความรักเราถ้าบวกลบคูณหารแล้วทางฝ่ายนั้นรักอยู่ 75% ทางเรารักอยู่ 25% ถามว่ามีโอกาสทิ้งเราไหม อนาคต ไม่แน่ไม่นอน ก็มีโอกาส เหมือนกันแต่ถ้าเรามีพัฒนาการหรือมีผลประโยชน์เชิงซ้อนกับเขาเช่นรวยมากขึ้นถูกรางวัลมากขึ้น หรือมีสิ่งดีๆมากขึ้นเขาก็หวังผลประโยชน์กับเราได้เหมือนกัน ก็ต้องคิดเอาแล้วแหละ ว่าเรารักไปแล้วมันได้อะไรดีขึ้นมาไหม ถ้าคิดว่าเขาจะเป็นคนดีของเราแล้วมารักเราเป็นคนสุดท้าย สิ่งที่ผมมองเห็นอย่าไปคาดหวังเลย ฉันจะรักคุณเป็นคนสุดท้าย คุณจะดีจะร้าย รับไม่ได้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสาวมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายค่ะจ้าเอสวัสดีครับ มีคนชมหมอพัดด้วยว่าคุณหมอพัดอายุเท่าไหร่ทำไมหน้าตาหมอพัดไม่ค่อยแก่เก๋าเลยบอกว่าแก่เป็นบางวันครับนะแก่เป็นบางวันบางวันก็แก่ชำราธโมมหิ เรามีน้องเรามีลูกสาวน่ารักชื่อว่ามะลินะครับมีลูกสาวอีกคนหนึ่งนะครับชื่ออารยาไม่รู้ว่านางหายไปไหนทั้งวัน สังเกตง่ายๆถ้านางอยู่นางต้องทักเรามาบ้างนี่นางเงียบทั้งวันถ้านางไม่นอนแล้วนางหายไปไหนล่ะเน็ตดับเหรอ ไม่น่าจะใช่ มีข้อว่า เมื่อวานนางพูดปล่อยๆเหมือนว่าทำอะไรให้ใครบางคนนะ ฉะนั้นแปลว่าเราวิเคราะห์ว่านางน่าจะไปทำงานให้กับใครบางคนประมาณนี้ เชื่อเถอะงานที่ประสบความสำเร็จนี่แหละตรงนี้แหละงานนี้ประสบความสำเร็จเป็นเจ้านายตัวเองเราสร้างตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จมันก็จะสำเร็จอุ้ยหลับทำไมลูกหลับทำไมลูก <laughs> โอ้ยน่ารักน่ารักโอเคโอเคไป นะครับ ครับมาต่อนะครับมาต่อนะครับสวัสดีทักทายทุกคนเอ้าตายยากเว้ยดึงโป๊สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าอารยาสวัสดีเข้ามาแล้วแชร์นะจ๊ะเข้ามาแล้วแชร์จ้านะครับ เข้ามาแล้วแชร์นะครับเข้ามาแล้วแชร์ทุกคนนะครับโอ้ย ลูกสาวผมตายยากเว้ยพอพูดปั๊บมันมาปั๊บเลยเว้ยประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะครับ เรามาดูคำถามต่อไปดีกว่านะครับนะคำถามต่อไปนะผมเป็นคนที่ นะครับ ช่วงนี้ผมต้องใช้วิธีนี้นะครับเพราะว่าในการเช็คดวงนะเพราะว่า ลูกดวงก็จะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเยอะๆนะน้องอะไรเฟื่องระดาใช่ไหมเฟื่องระดาสวัสดีจ้าคนสวยนะครับสวัสดีค่ะหมอพัชสวัสดีจ้า อารยาเข้ามาแล้วสวัสดีจ้าอารยานะครับ เอาที่รักออกไปหรือยังคะเห็นโปรไฟล์อยู่คนหนึ่งนะน้องทรายใช่ไหมน้องทรายนะครับประมาณนั้นนะ มาดูคำถามนี้ดีกว่านะแชร์แล้วนะคะชื่ออะไร กิ่งไม้นะ ชื่อว่ากิ่ง ไม่น่าใช่ชื่อกิ่งไม้น่าชื่อว่ากิ่งไหมมากกว่านะน้องกิ่งไหมนะ กิ่งไหมนะครับอายุ23ปีนะครับน้องกิ่งไหมอายุ23ปีนะครับแฟนเพิ่งเลิกกันไปมีโอกาสกลับมาไหมครับอันนี้น่าเห็นใจน้องเขานะ เรามาดูสิ เราเห็นตำแหน่งไพ่ขึ้น9ถ้วย สิ่งที่ครูมองเห็นคือไพ่9ถ้วย ถ้าหนูเป็นลูกสาวครูครูจะบอกว่า ความรักกับแฟนเก่าคนนี้ตัดทิ้งไปได้เลยคนที่9ถ้วยคือว่าความไม่ชัดเจนของจิตใจ ในอนาคตถ้ากิ่งไหม นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ต้องคุยช้าไม่งั้นภาพไม่งั้นมันจะพิมพ์ไม่ชัดเจนนะฮะนะเราจะวิเคราะห์ไปนะครับอันนี้น้องกิ่งไหมนะครับ ในอนาคต ถ้าน้องกิ่งไหม คาดหวังกับคนคนนี้ บอกตรงๆถ้าน้องมีพัฒนาการที่สวยขึ้นหรือมีราศีหรือมีโชคลาภหรือร่ำรวยขึ้นเขาก็ยังวนเวียนอยู่ ยังมีผลประโยชน์อยู่กับบ้าง ต้องคุยอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจะมองเห็นว่าลักษณะขึ้นเก้าไม้ สรุปง่ายๆ การสื่อสารใครก็แล้วแต่ได้ตำแหน่งเก้าไม้ ขอเตือนจงรักตัวเองดีกว่าอย่าไปรักคนที่เขามีความเห็นแล้วเอาแต่ตัวเองรอดเลย ตอบแบบจัดๆนะครับตอบแบบปากหมาตอบแบบอย่างนี้นะครับมันต้องตอบอย่างนี้นะครับดูดวงนะครับดูดวงทั้งทีมันจะต้องตอบแบบ ให้มันคิดได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เป็นผู้หญิงนะครับมันต้องเพื่อตัวเองอย่าไปรักคนอื่นมากมายประมาณนั้น นะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ มาช่วยงานพ่อได้แล้วอยากประสบความสำเร็จต้องมาช่วยงานทางนี้ขยายวิชาทำวิชาตัวเองให้มันแข็งแกร่งเนี่ยมันจะได้ประสบความสำเร็จเข้าใจไหม ไปช่วยคนอื่นแล้ววิชาการเราไม่ได้พัฒนามันจะประสบความสำเร็จได้ไงลูกสอนให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จและเป็นเจ้านายตัวเองเข้าใจไหมนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แต่ถ้าไปช่วยเขาได้ก็อย่าทิ้งงานทางนี้ นะครับ เข้าใจไหมเพราะงานทางนี้สอนคนให้ประสบความสำเร็จอยู่แล้วหลายคนก็ประสบความสำเร็จนะเราอาจจะมองไม่เห็นนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะฮะ เราต้องสร้างคุณค่าจากตรงนี้นะครับนะเป็นเจ้านายตัวเองอย่าไปเป็นขี้ข้าคนอื่นเลยนะ ลุงทิพย์คะลุงทิพย์ใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนได้มากกว่านี้ไหมอย่างน้อยก็รู้นะอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชมีการบันทึกย้อนหลังด้วยนะชื่อว่าหมอภัทรยิปซีโคราชแล้วกดแชร์ออกไปนะทุกคนนะกดแชร์ออกไปนะครับเมื่อวานหมอทักว่าจะมีข่าวคนเก่าเมื่อวานก็ทักมาจริงๆค่ะแต่ดันเป็นสายซ้อนที่หนูก็เลยเงียบไป แต่ดันเจอสายซ้อนที่หนูเขาเลยเงียบไปเลยค่ะ หนูจะรักใครก็แล้วแต่นะคะรักตัวเองดีสุดแล้วน้องสายเชื่อเถอะครูพัฒน์ผ่านประสบการณ์มาเยอะอย่างลูกสาวของหมอพัฒน์เนี่ยบอกตรงๆเลยนะครับตอนนี้เนื้อหอมหนุ่มๆเนี่ยคนอื่นก็หมั่นไส้มีหนุ่มนึงก็รักรักรักมากหมอพัฒน์คำนวณไพ่ทุกวันแหละหมอพัฒน์รู้นะประมาณนั้นแต่ขี้เกียจจะพูดนะไอ้นั่นก็หลงหลงนางนี่ก็หลงต่างคนต่างหลงเป็นวัยรุ่นฮะเดี๋ยวรักกันจนหลงทางระวังนิดนึงนะครับปิ่นทิพย์นะครับรุ่งทิพย์ปิ่นทองนะครับ เพิ่งเปิดขายโทรศัพท์หนูบอกอายุได้ไหมครับถามว่าจะเป็นยังไงบ้างต้องต่อสู้ลูกอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ รู้เขารู้เรารู้การตลาดวางการตลาดแล้วก็ต้องเล่น social network ให้เป็นนะการขยายนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เพราะถามว่าขายได้ไหมครับประคองไปได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องต่อสู้กับการแข่งขันนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับซึ่ง มันก็ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดเลยครับเพราะว่าขึ้น7ถ้วยนะครับแต่ยังไงก็พยายามต่อไปแล้วกันเนาะมีโอกาสที่จะเป็นประสบการณ์แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นเจ้านายตัวเองนะการเป็นเจ้านายตัวเองอ่ะมันมีความเสี่ยงไหม มันก็มีความเสี่ยงแต่อย่างน้อยก็ได้ทำ นะ คนเราจะประสบความสำเร็จได้คือการเป็นเจ้านายตัวเองมากกว่าที่การเป็นลูกน้องของคนอื่นลูกน้องคนอื่นแค่อาศัยประสบการณ์อย่าไปรู้เยอะลูกน้องคนอื่นรู้แค่ว่าเป็นลูกน้องคนอื่นเป็นขี้ข้าคนอื่นแล้วเป็นยังไงก็พอเคยเป็นมาเยอะละนะผลท้ายไม่งั้นแย่งแข่งขันกันเป็นอยู่ครูพัฒน์อยู่ในสนามบินเอาจริงๆก๊อปปี้ไปได้เลยไปค้นหาในประวัติในอดีตได้เลยอยู่ในสนามบินอยู่แบบระดับไฮๆมาแล้วนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้รู้แหละครับระบบน้ำเน่าเป็นยังไงหมดนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้อยู่ในองค์กรใหญ่ๆมาแล้วนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ เขาจะติดต่อกลับมาอีกไหมเขากำลังลังเลอยู่นะจ๊ะน้องทรายนะ King of Wands ก็คือ King of Wands เนี่ยหนึ่งเราก็คือเป้าหมายที่เขายังมีความรู้สึกที่ดีๆอยู่แต่เขาก็ยังมองหาเป้าหมายใหม่ๆอยู่ด้วยนะง่ายไหมชัดไหมนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับดูดวงฟรีก็แม่นนะคะใช่กดแชร์ไปทรายที่รักกดแชร์ไปลุงทิพย์ปิ่นทองกดแชร์ไปใครเข้ามากดแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยกดแชร์สาธารณะนะคะนะอย่าลืมไปกดตามช่อง YouTube Channel หมอพายุศรีโคราชนะครับ ตอนนี้ไล่ตอบทีละคนเนาะ นะไล่ตอบ ตรงนี้ทีละคนนะครับนะครับ กลับมาช่วยงานได้แล้วนะครับคนงาม มาต่อ คุณลูกดวงครับลูกดวงกับครูพัฒน์นี่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าครูพัฒน์จะรำคาญแต่ครูลูกดวงโฟกัสคำถามแบบเจาะจิตเจาะใจแบบ ลึกๆไปเลยแล้วคุณลูกดวงจะได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับนั่นคือที่บอกไว้ไม่ต้องไปดูว่าไอ้คนติดตามอะไรน้อยมัน Facebook ปิดการมองเห็นอยู่แล้วครูพัฒน์ใช้วิธีก็คือทิ้งคำ ให้คนเข้ามาทิ้งคำถามไว้แล้วครูพัฒน์ก็ตอบออนไลน์แล้วก็บันทึกเทปไว้อยู่แล้วนะครับฉะนั้นอ่ะวันนี้ครูพัฒน์ตอบน้อยนิดนึงเพราะว่าครูพัฒน์เอาคนน้อยวันนี้ครูพัฒน์ตอบแค่40คนนะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ ไม่ต้องห่วงครับครูพัฒน์เป็นทองแท้ไม่มีวันละลาย ลิปป๋าไกรศักดิ์ชุนหวัน มีคำถามถามมาได้นะครับผมอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะว่ามันมีทั้งหน้าไมค์ทั้งหลังไมค์ทั้ง อ้อมค้อมหลายๆไมค์ <laughs> นะครับขอบคุณค่ะขอบคุณขาผมจะดีใจมากเลยนะครับนั่นคือวันพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนนะครับ พุธกลางวันหรือพุธกลางคืนเนี่ยคนงาม เหรอพุธกลางวันหรือพุธกลางคืนเนี่ยรู้แต่ว่าการขายของการขายโทรศัพท์เราเนี่ยครูพัดมองเห็นว่ายังไงวะเดี๋ยวดูซินิดนึงสิเดี๋ยวขยายความต่อว่าการขายโทรศัพท์เราเป็นยังไงต่อไปนะครับ ผู้หญิงรูปหัวสิงโตเนี่ยหมอพัดอยากได้แฟนแบบเนี่ยนี่อะไรรุ่งทิพย์ปิ่นทองแต่รุ่งทิพย์ปิ่นทองนี่มันเป็นรุ่นลูกครูพัดได้เลยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้หนูมีความอดทนถ้าหนูเป็นประสบการณ์แรกๆฮะค่อยๆทำไปลูกนะ หนูก็มีโอกาสล้มลุกคลุกคลานแหละครับแต่ว่าหนูจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะรุ่งทิพย์ปิ่นทองเพราะหนูเกิดปี45ราศีพฤศจิก ไม่ใช่ราศีพฤศจิกสิ คนนี้ไม่ใช่ราศีพฤศจิกคนนี้น่าจะเป็นราศีตุล ราศีตุลนี่ต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ราศีพฤศจิกจะไม่เหนื่อยถ้าราศีตุลนี่เหนื่อยนะแต่ราศีตุลข้อดีอย่างเฮ้ยเหนื่อยยังไงก็ประสบความสำเร็จอยากมีอยากได้อยากเป็นมันต้องได้ มันต้องได้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเอาเป็นว่าหนูยังโอเคอยู่นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับขออนุญาตลง YouTube Channel แรกเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับ